ตัวซ้ำกันนี่แหละ ฟังเสียงมันกัด นี่กัดนะครับกัดโอ้ยเรียบร้อยครับ
กัดเลย
โอ้หลุด
โอ้กัดเลย
สวัสดีครับผม กัดครับกัดอ่ะ โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้ ใส่สวย นี่ครับ กัดเป็นกบยางบ้าบิ่นนะครับผมตีไปตั้งใหม่ใหม่สองใหม่นี่นะครับนี่กบยางบ้าบิ่น นี่ครับ สุดยอดครับมันเป็นไม้หนามถ่วมนะครับนี่ครับ หนามถ่วมหมดเลย สุดยอดครับผม